อันนี้เราถึงท่าเรือที่จะไปวัด พุทธพรหมยานแล้วนะครับก็ค่าเรือคนละยี่สิบบาท อยากอยากไปลำเนี้ย <laughs> เมื่อไหร่จะลงน้ำมาลำเนี้ย หรือว่าเป็นในนี่แล้ว เป็นที่ขายกาแฟ ใช่ไหม นะนี่เรามาอยู่ที่ท่าเรือนะครับเนี่ย วัดพุทธพรหมยานก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ก็จะมีเรือมาจอดอยู่ที่ท่า สำหรับรอนักท่องเที่ยวนะ สถานที่จอดรถก็ เยอะนะครับเนี่ยกว้างขวางนะครับที่จอดรถ นะ นี่เรือสำหรับทำร้านกาแฟ เดี๋ยวเราจะนั่ง เรือ จากตรงนี้นะครับไปที่วัดนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ อำเภอคลองเขื่อนนะ น้ำก็กำลังไหลฝน ฟ้าฝนไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการทำบุญของเรานะครับ ท่าเรือ วัดอยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่วัดกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ลงเรือลำนี้ไปเลยนะครับ
วันเราจะได้กี่โมง ผมอะ ใช่ ห้าโมง
ลืม นะ
ณเศรษฐี บรรยากาศ สวยงามมากเลยนะครับนี่ อากาศดีมากเลย ไปครับเราลงเรือกัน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  ในเรือก็ลำใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นะก็นั่งได้กี่ที่นั่งเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสองยี่สิบสี่ที่นั่งนะครับ
เอากระดาษทิชชู่เช็ดด้วย
ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วนะครับ พาแม่ไปไหว้พระนะ ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะครับ ไปกันเลย เอ มุ่งหน้าสู่ ท่าเรือฝั่งโน้นนะครับ ก็คือ วัด เอ่อ พุทธพรหมญาณนะครับผม บรรยากาศดีดีนะครับ
มีอะไรกินบ้าง อะไรเหลือ
ทาง ทางฝั่ง วัดนะช่วยอำนวยความสะดวกให้ข้าพเจ้านะครับ ได้เที่ยวอย่าง ปลอดภัยและมีความสุขด้วย ตอนนี้เราก็มาถึง จุดเทียบเรือแล้วนะครับผม
ร้อยบาทครับ
ไปกลับ เนาะ เออจ่ายคนนู้นเหรอแล้วเราก็ส่งมา
อ้าว <laughs> ตอนนี้เราก็เทียบเรือแล้วนะครับ
เขาไปไหนกันอ่ะ
<laughs> แหม
ไม่ใช่บ้านเขา
เออ
เออ วางกระเบื้องเขาน่าทึ่งมาก หิน อันนี้เป็นหินทรายล้าง กระเบื้องมันไม่
ทางวัดก็กำลัง สร้างนะครับผมยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ดูจากร่องรอยแล้วนะฮะแต่วันนี้ฝนตกนะครับ แต่ว่าดูจาก เอ่อ สภาพของสถาปัตย์แล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูกันไปเรื่อยๆ เอ้า เราไม่กางร่มอ่ะ ฝนตก
รู้ว่า
อืม อันนี้เป็นด้าน ถ้าติดวัดเลยนะครับ อันนี้ก็ ก็จะมีองค์พระ นะครับ อยู่ด้านนี้สี่ สี่องค์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านโน้นกันนะครับ แม่กับน้องนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวเราเข้าไป ปิดทองทำบุญก่อนเนาะในนี่นะครับ ก็จะเปียกๆหน่อยนะ มีอาหาร
มาเที่ยวไหว้พระขึ้นไหว้พระด้านบนก่อนนะ
มีอาหารให้เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาด้วยนะครับผม
มาเที่ยวไหว้พระขึ้นไหว้พระด้านบนก่อนนะครับอันนี้วัตถุมงคลครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยวเราจะ เมื่อกี้เจ้าที่บอกว่า <laughs> ขึ้นไปไหว้พระด้านบนก่อนครับ ด้านบนนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ พระด้านบนก่อนนะครับ ส่วนเมื่อกี้นี่เป็นร้านวัตถุมงคลนะครับ อันนี้ก็สวยงามมากเลยนี่ฮะเป็นพระ เอ่อ พระพุทธชินราชนะครับ นี่เป็นหอพระที่เป็นแบบรูปเรือนะครับ โอ้ ด้านหลังเป็นอุโบสถนะครับ เป็นอุโบสถที่กำลังสร้างนะฮะ ใหญ่โตมากนะครับ นี่ก็จะมีพระอีก สี่รูปนะครับ อ่า อันนี้เป็นกุฏิชายน้ำนะ สวยงามนะครับ สวยงามมาก นี่ฮะ อุโบสถที่กำลังสร้างนะครับ สวยงามมากนะครับนี่ โอ้ วิจิตรพิสดารครับ เนี่ย สวยงามจริงๆครับ นี่ ใหญ่โต นะครับ เยี่ยมเลย อันนี้หอระฆังนะครับ หอระฆังด้านบนสุดก็จะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่ฮะ ยืนหันหน้าไปทางฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับ โบสถ์ใหญ่มากนะครับ สวยงามมาก แล้วก็มีพญานาค สามเศียรนะครับ ล้อมนะครับ พญานาคสามเศียรล้อมรอบนะครับ นี่บรรยากาศ บรรยากาศชายแม่น้ำบางปะกง นี่ฮะ พญานาคสามเศียรใหญ่โตนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็เป็นเขตก่อสร้างนะครับที่ ไม่สามารถจะเข้าไปได้นะเป็นเขตก่อสร้างนะครับ ก็เดี๋ยว พอพระอุโบสถสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาอีกอีกนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะมาทำบุญเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ขอเก็บภาพ ตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จก่อนนะครับ สวยงามมากครับ